แค่สวดมนต์นี่นะ เนี่ยสวดมนต์เนี่ย เราสามารถจะ แผ่ไปกับเจ้ากรรมนายเวร ที่มันเวียนว่ายตายเกิด เพียงแต่อธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า ใครก็ตามที่ เราเคย ฆ่าเคยด่าเคยตีเคยอะไรเขาอ่ะซึ่งมันตกอยู่ในภูมิที่ลำบากเนี่ย หลวงพ่อช่วย พาไปแผ่หน่อย ท่านเป็นโพธิสัตว์นะฮะท่านช่วยเรานะ เพราะฉะนั้นท่านฝึกจริงๆนะ ท่านไม่มีเวลาจะมานั่งคุยไม่ว่าจะเล่นโทรศัพท์ไม่มีหรอกฮะ เพราะแก้ไขชีวิตของตัวเองในอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ย ชีวิตนี้มันจะแก้ไขได้หรือเปล่า เพราะบางคนปาณาติบาตเยอะ และไอ้ คนหรือวิญญาณหรือ สัตว์ที่เราฆ่ามันอยู่ไหนล่ะ เราต้องหามันให้เจอ ก็โดยการใช้บทสวดเนี่ย โดยการอธิษฐานเนี่ย อาที่หลวงตาอธิบายเนี่ยมีคนทำแล้วนะไม่ใช่ไม่มีทำนะ เพราะเขาเริ่มมีพื้นฐานเขาก็เริ่ม ทำแล้วใน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย จะได้ไม่ติดขัดในอนาคต